เป็นแบบฝาใส รองรับรีเลย์กระพริบเร็ว นะครับผม เดี๋ยวผมจะ นำไป เทียบ กับ ของเดิมๆของมันนะครับผม นี่นะครับ หลังจากที่ทำการ โมแล้วนะครับ ก็จะรองรับ เป็นรีเลย์กระพริบเร็วนะฮะเทียบจากของเดิมๆเห็นไหมฮะ พี่ๆก็ นำกลับไปนะครับ ก็สามารถรองรับรีเลย์กระพริบเร็วนะครับ และถ้ากรอบสีแดงนะครับเอาออกได้นะครับถ้าอยากไม่เหมือนใครนะครับอีกครั้งหนึ่งนะฮะเดี๋ยวผมจะเอาออกแล้วก็วางเทียบให้ดูนะครับผม เผื่อท่านใดที่ อยากจะไม่เหมือนใครเพราะว่าตัว LED ของเขาเนี่ยเป็นสีแดงอยู่แล้วนะฮะ เราก็ ไม่ต้องใช้สีแดงกรอบพลาสติกของเขาก็ได้ครับเป็นฝาใส ก็จะไม่เหมือนใครนะครับ โดยที่เรา ไม่ต้องไปซื้อรุ่นใหม่ที่แพงขึ้นนะครับ เห็นไหมครับแล้วก็ทำแบบเดียวกันไม่ว่าจะ เป็นไฟข้างที่มีรีเลย์ในตัวนะครับพี่ๆสังเกตมันจะเป็นตัวเล็กๆมี3ขานะครับผม แล้วก็ เอาคีบเนี่ยคีบมันออกนะครับ คีบ แล้วก็บักกีตัวที่เป็นไฟเดินนะครับเข้ามาต่อตรงนะครับว่าง่ายๆครับ เอาฝาพลาสติกออกเห็นไหมครับเอาฝาสีแดงออก จะเป็นฝาใส ไม่เหมือนใครแปลกรองรับรีเลย์กระพริบเร็วนะครับ ส่วน ในคลิปหน้า จะมีอะไรมานำเสนอพี่ๆคอยติดตามกันนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับวิธีทำนะครับทำให้ไฟข้างนะครับ ตัวยอดนิยมตัวนี้นะครับให้กระพริบเร็วได้นะครับและผม ยัง บอกให้พี่ๆนะครับลองถอดฝาสีแดงออกนะครับสำหรับผู้ที่ชื่นชอบในสไตล์ที่ไม่เหมือนใคร นะครับเป็นฝาใส นะครับ ไฟข้างยอดนิยมตัวนี้นะครับ อาจจะกลับมานิยมอีกครั้งหนึ่งได้ เพราะว่ารองรับรีเลย์กระพริบเร็ว นะครับ เพราะไฟข้างตัวนี้มีไฟสองล่างด้วยนะครับ เลยเป็นที่นิยมในอดีตนะครับ และอาจจะกลับมานิยมอีกครั้งหนึ่งนะครับ จากการที่ดัดแปลงแล้วก็ ประดิษฐ์แบบนี้ขึ้นมานะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ก็ ผมก็ขอขอบพระคุณนะครับ พี่ๆทุกท่าน แล้วก็ฝากติดตามในทุกช่องทางไม่ว่าจะกดไลค์กดแชร์หรือทำยังไงครับผมไม่ค่อยเก่งเรื่องโซเชียลนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณนะครับ เพจ เจแปนอะไรแต่ง10ล้อด้วยนะครับ สุดท้ายนี้เพจคลังแสง10ล้อต้อง ขอขอบพระคุณพี่ๆครับ